รูปลักษณ์ภายนอกประมาณนี้ <laughs> คล้ายๆกันอยู่ เริ่มจากเค้กช็อกโกแลตก่อน นี่ช็อกโกแลตเซเว่นนะครับ ต่อมาครับ เค้กหน้านิ่มต้นกก ว้าว โห สัมผัสมันต่างนะ ตอนตัดเข้าไปเนี่ยจะมีความเด้งๆกว่าครับ เอาอันนี้แล้วก็ส้มกับกาแฟ สวัสดีครับผมเป็ดครับและนี่คือเป็ดเป็ด ทีวี นี่ผมซื้อนี้มา เฮ้ย เค้กต้นกกช็อกโกแลตส้มแน่ช่วงนี้มันมีดราม่า 7-11 ใช่ไหมครับ ขายเค้กส้มกับเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันเดะก็คลิปนี้จะมารีวิวหน่อยแล้วกัน อันนี้ผมอยู่ สามย่านนะ อยู่จุฬา แล้วก็เดินทะลุมา อันนี้เป็นจามเก้าที่อ่านหนังสือใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปซื้อเค้กเซเว่นแล้วก็กลับไปรีวิวที่บ้านกัน กลับมาแล้วครับ นี่ อันนี้คือเค้กที่เราไปซื้อมาเฮ้ยนี่เค้กต้นกก ส่วนอันนี้เค้กเซเว่น ก็ประเด็นที่ทำคลิปนี้เพราะว่ามันเหมือนจะมีดราม่านะ ซึ่งช่องนี้จะไม่ได้ลงลึกดราม่านะครับ แต่เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆว่าแบบมันดราม่าเพราะว่าพอเค้กเซเว่นเนี่ยออกมาเป็นทรงเนี้ย เปิดก่อนปึ๊บ เป็นแพ็กเกจคู่ที่ออกเค้กส้มกับเค้กช็อกโกแลตคู่กัน ซึ่งมันดันไปตรงกับอันนี้พอดี ดันไปตรงกับเค้กต้นกกพอดี เนี่ยแต่ต้นกกเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบขายเป็นแพ็กเกจคู่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ที่เขาขายคู่อ่ะเพราะว่าเขาดังเรื่องนี้ เขาดังเค้กส้มกับเค้กช็อกโกแลตเป็นเค้กหน้านิ่มทั้งคู่ ซึ่งสาขาแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่สามย่าน ก็จะดังในหมู่เด็กจุฬา เด็กจุฬาก็จะไปอุดหนุนอะไรกันเยอะแยะนะ แต่นอกจากดังในหมู่เด็กจุฬาแล้วต้องดังไปที่อื่นด้วย เพราะว่าใครมากินอ่ะก็ชอบจนแบบโหขายดิบขายดีขยายสาขาไปได้แบบโหหลายสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นมหิดลอโศกอะไรเงี้ยลองไป search ดูเนอะก็เรียกว่าเป็นร้านเค้กที่มีชื่อจนพอเซเว่นออกผลิตภัณฑ์นี้ออกมาเนี่ย อันนี้คือเป็นเค้กช็อกคู่กับเค้กส้มนะ นี่ packaging เขาจะมีบอกว่า choco and orange cake ก็คือเป็นเค้กหน้านิ่มเหมือนกัน แล้วก็มีกิมมิคว่าให้ทานคู่กัน <laughs> ทานคู่กันจะอร่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งพอเซเว่นออกมาแบบนี้ก็มีคนไปรีวิวของเซเว่นแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยอย่างกับต้นกกอย่างกับต้นกกอะไรอย่างนี้ ทีนี้พอต้นกกได้ข่าวเขาก็แบบออกมาคอมเมนต์หน่อยว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงประมาณเนี้ย ซึ่งล่าสุดเขาลบโพสต์อันนี้ไปแล้วผมไปหาดูไม่มีแล้ว ซึ่งคลิปนี้นะไม่ได้มาเล่าดราม่านะครับ แต่ว่าจะมารีวิวทั้งคู่แน่ แล้วก็มาพูดถึงนิดนึงแล้วกันว่าทำไมมันถึงแบบเป็นประเด็นมันคือการก๊อปไหมมันอะไรยังไงเนอะเพราะผมก็อินเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องแบบความเป็น original ความเป็นแบบโดนลอกความแบบเฮ้ยลอกแล้วยังไงมันบังเอิญเหมือนหรือเปล่าหรือว่ามันจงใจเหมือนหรือมันอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมารีวิวนี้ก่อนเริ่มจากราคานี่2ชิ้นนี้60บาทก็ชิ้นละ30นะส่วน อันนี้2ชิ้น39บาทตกชิ้นละ20ซึ่งถูกทั้งคู่เลยนะครับอันนี้เค้กราคาถูกนะบอกเลยถ้าไปซื้อตามห้างเจ้าดังๆนี่เป็นร้อยนะครับ อันเนี้ยเจ้าดังราคาถูกส่วนเค้กเซเว่นก็แบบเนื่องจากอยู่ในร้านสะดวกซื้อเนอะก็ถือว่าราคาปกติ ก็ราคาต่างกันประมาณนี้แต่ว่าขนาดชิ้นเนี่ยมันต่างกันอยู่เห็นไหมเนี่ย ต้นกกจะใหญ่กว่าเยอะเลยแต่เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูครับว่าน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่มาอันนี้ผมเอาที่ชั่งน้ำหนักมาครับแล้วก็วางจานลงไปเซตให้ได้0เสร็จแล้วก็ใส่เค้กเซเว่นก่อนครับเค้กเซเว่นได้100กรัมเอ๊ะแต่ตรงฉลากอ่ะเขาเขียนว่า65กรัมนะ ก็หารกันแล้วจ่ายเงิน1บาทนะครับได้เค้กเซเว่น 2.5 กรัมจากนั้นเอาเค้กต้นกกมาชั่งครับนี่ได้120กรัมหารกันแล้วเนี่ยจ่ายเงิน1บาทนะครับได้เค้กต้นกก2กรัมก็คือเค้กต้นกกกับแพงกว่าประมาณ 20% ซึ่งโห ผมว่าเรื่องราคาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่นะ ถือว่าไม่ได้แพงมากแล้วนะครับเป็นเค้กที่แบบคนทำขายไม่ได้แพงนะ ส่วนอันนี้น่าจะทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยก็ราคาไม่สูงก็เป็นเรื่องปกติส่วนวัตถุดิบอะไรเนี่ยไม่ว่ากันนะไม่พูดถึงเพราะมันเป็นดราม่าอยู่ <laughs> ไม่อยากแบบไปดราม่าเยอะ นะก็เอาลงจานแล้วนะเดี๋ยวตกแต่งนิดหน่อยแล้วถ่ายรูปสวยๆกันมาดูเรื่องรูปลักษณ์กันบ้างว่ารูปลักษณ์แตกต่างกันขนาดไหนนี่ รูปลักษณ์ภายนอกประมาณนี้ <laughs> คล้ายๆกันอยู่คล้ายๆกันอยู่ส้มดำส้มดำสวยงามนะแต่มันจะมีเรื่องแบบความ firm ความอะไรเงี้ย เค้กต้นกกเขาจะมีความแบบดู firm กว่าส่วนเค้กเซเว่นจะดูแบบทรงอาจจะแบบดูไม่ค่อยสวยอันนี้จะดูสวยกว่าแล้วก็เค้กต้นกกจะมีส้มให้ด้วย ก็ถ้าเรื่องรูปลักษณ์ความสวยงามผมว่าต้นกกดูแบบดูดีมากเลยนะดูมันตั้งๆดูเป็นแบบส่วนอันนี้มันจะดู ดูไม่ค่อยตั้ง จะดูแบบหย่อนๆหน่อยเพราะน่าจะชิ้นเล็กด้วยนั่นแหละมาถึงเวลาของการชิมครับ นี่มาลองกินดูเริ่มจากเค้กช็อกโกแลตก่อนส่วนตัวผมมาเคยกินของต้นกกมาแล้วนะทั้งสองอย่างส่วนตัวผมจะชอบช็อกโกแลตต้นกกมากกว่าส่วนเค้กส้มผมจะเฉยๆเอามาลองกินปุ๊บนี่ช็อกโกแลตเซเว่นนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานนะดูขมๆดูแบบเป็นเค้กหน้านิ่มที่รสชาติโอเค ต่อมาครับเฮ้ยเค้กหน้านิ่มต้นกกว้าว โหสัมผัสมันต่างนะสัมผัสมันไม่เหมือนกันนะตอนตัดเข้าไปเนี่ยจะมีความเด้งๆกว่าครับอ่ะ โหต่างกันเยอะเลยอ่ะ ทุกคนต้องลองกินเค้กต้นกกแป้งอ่ะมันมีความแบบมีรสเค็มๆมีแบบรสที่มันตัดกับรสหวานนะครับส่วนตัวช็อกโกแลตอ่ะมันก็ไม่ออกขมนะ ตัวแป้งฟูมากโหดีมาก <laughs> ขอเซเว่นแก้มือนิดนึง อ่ะ โหเซเว่นจะช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วก็แป้งจะออกไปทางนุ่มกว่า จริงๆก็คือตามรูปลักษณ์เลยนะถ้าเกิดดูรูปลักษณ์อันเนี้ยมันจะมีความแบบยบยับยบยาบใช่ไหมแต่ต้นกกมันจะมีความแบบ firm firm อ่ะเห็นไหมเนี่ย ความ firm อย่างเงี้ยเพราะว่าเนื้อเค้กมันจะแบบ firm firm กว่าคือเขาบอกว่าอันนึงเป็นชิฟฟ่อนใช่ไหมอีกอันนึงเป็นแบบเค้ก sponge สักอย่างเนอะก็คือเนื้อเค้กคนละแบบ ก็เค้กช็อกโกแลตไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันมีท่าไม้ตายของเขาก็คือนี่ท่าที่บอกว่าให้กินคู่กัน ก็เดี๋ยวเหลือเค้กช็อกโกแลตไว้กินคู่กับเค้กส้มนะครับมาต่อมาที่เค้กส้มนี่เค้กส้มเซเว่นนะครับ เปรี้ยวส้มเปรี้ยวทำไมส้มมันเปรี้ยวขนาดนี้ ก็เป็นกลิ่นเค้กส้มเปรี้ยวนะครับ ผมว่ามาตรฐานเค้กส้ม ซึ่งผมว่าการจะควบคุมคุณภาพส้มนี้มันยากมากเลยนะเพราะว่าส้มมันก็แบบมีฤดูเปรี้ยวฤดูหวานใช่ไหมมาต่อมาลองนี้เค้กส้มต้นกก กลิ่นคนละแบบอันนี้ดูหอม แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ เรื่องแป้งอะต่างกันชัดเจนนะครับส่วนเรื่องแยมเนี่ย อันนี้จะดูกลมกล่อมกว่าแต่ก็มีเป็นทางกลิ่นส้มนะ ผมว่าก็ประมาณหนึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ชอบอยู่แล้ว ผมเคยกินแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบเค้กส้มมากขนาดนั้นครับส่วนเค้กส้มอันนี้เนี่ยจะออกเปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยวนำแล้วผมว่าไม่ชอบเค้กส้มทั้งคู่ได้ไหม เป็นรสนิยมส่วนตัว อ่ะไม่เป็นไรต่อมาครับมาลอง combo อันนี้ combo ของเซเว่นนะเขาบอกกินเนี่ยสองรสพร้อมกันจะอร่อยมา เขาบอกว่าอะไรเคล็ดลับอร่อยคูณ2ไม่นะ <laughs> ต่อมาอันนี้คือทีแรกผมก็งงครับว่าเฮ้ยมันดราม่าอะไรเค้กหน้านิ่มก็ทำขายกันได้ป่าวะแต่คือมันดราม่าเพราะว่า <laughs> มันดันมาขายแพ็คคู่ไง เอามาต่อมาครับต้นกกแบบคูณ2แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกนะอันนี้เป็นสูตรเซเว่น ก็ไม่ยังไงครับ โอเคก็เป็นไอเดียเขาแล้วกันว่ากินคู่กันมันจะอร่อยแต่ผมว่าก็ปกติ ก็เป็นเค้กปกติทั้งสองอันเลยแต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้ที่สุดละเค้กช็อกโกแลต ผมว่าเค้กช็อกโกแลตเนี้ยอร่อยในทั้งหมดรวมกันนะเค้กช็อกโกแลตต้นกกอร่อยสุดแต่ว่าเค้กส้มเค้กอะไรเงี้ยอร่อยก็แล้วแต่คน เรื่องของรสชาตินะก็รีวิวรสชาติประมาณนี้ต่อมาเรื่องความดราม่านะความเห็นของคนในอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาก็จะแบบ มีทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายที่แบบเข้าข้างต้นกกก็มีฝ่ายที่เข้าข้างเซเว่นก็มีว่าแบบมันซ้ำกันได้อยู่ดีจะไปเคลมว่าแบบเฮ้ยเค้กหน้านิ่มสองรสคู่กันเนี่ยมันเป็นของฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ซึ่งพอมันคู่กันแล้วมันแปลกจริงนะคนก็ไปนึกถึงอ่ะ ไปนึกถึงเอกลักษณ์ของอีกเจ้าหนึ่งเขาก็เลยแบบคอมเมนต์กันเยอะๆนะจนมันเกิดแบบมีการตอบโต้กันดราม่ากันอะไรเงี้ยแหละแต่ประเด็นอ่ะผมว่าประเทศไทยมีประเด็นเรื่องนี้เยอะเรื่องการก๊อปปี้ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องก๊อปปี้ไอ้นี่ใช่ไหมปังชา ที่มีเจ้าใหญ่จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วไปฟ้องเจ้าเล็กอันนั้นคือเจ้าเล็กไปก๊อปเจ้าใหญ่ใช่ไหมส่วนอันเนี้ยเจ้าใหญ่มาก๊อปเจ้าเล็กซึ่งประเด็นการลอกอ่ะอันนี้น่าสนใจนะดูจากหลายๆดราม่าแล้วอ่ะดราม่าที่แบบไม่ว่าจะก๊อปมิสเตอร์บีชีสเค้กทอมแอนด์เจอรี่อะไรเงี้ยประเด็นส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นแบบถ้ารายใหญ่ทำให้รายย่อยเดือดร้อนอ่ะ ไม่ว่าพฤติกรรมนั้นจะเป็นอะไรอ่ะรายย่อยก็จะถูกรายใหญ่ก็จะผิดครับทั้งหมดอ่ะแค่นี้เลยเพราะว่าปังชารายย่อยก๊อปรายใหญ่ใช่ไหมรายใหญ่ผิดเซเว่นอันนี้รายใหญ่ก๊อปรายย่อยรายใหญ่ผิด คือตรรกะบางอย่างอ่ะเรื่องการแบบความเป็น original อ่ะมัน เป็นเรื่องที่มาตรฐานสังคมไทยเลยยังไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า ลักษณะคล้ายกันอ่ะอันนึงผิดอันนึงถูกอันนึงถูกอันนึงผิดอะไรเงี้ยมันไปวัดกันที่บริบทว่าใครทำให้ใครเดือดร้อนแล้วถ้าเกิดรายใหญ่ทำให้รายย่อยเดือดร้อนเนี่ยก็จะแบบ เฮ้ยรังแกฉันอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องคิดต้องศึกษากันหน่อยว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นยังไงความแบบมาตรฐานการลอกการไม่ลอกเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงควรจะแบบตกตะกอนกันนิดนึงมากกว่าที่จะแบบลอกได้ลอกไม่ได้รายย่อยลอกรายใหญ่ได้รายใหญ่ลอกรายย่อยไม่ได้ หรือว่าแบบการลอกถูกการลอกผิดอะไรเงี้ยผมว่าต้องคิดกันเยอะๆนิดนึง ซึ่งผมอ่ะคิดมาเยอะนะแต่ว่าไม่กล้าทำคลิป อยากทำเหมือนกันเพราะว่าอยากพูดอะเรื่องนี้ผมอิน นั่นแหละก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกแล้วกันก็จะช่วยให้ผมแบบเข็นคอนเทนต์ออกมาได้แบบง่ายมากขึ้นเพราะไม่งั้นก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยติด ไม่กล้าทำ <laughs> ไม่ค่อยเซลล์นั่นแหละประมาณนี้ก็คลิปนี้เป็นคำถามแล้วกันครับว่าแบบ การลอกกันคนลอกถูกคนลอกผิดลอกกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้ครับคลิปนี้แค่นี้นะส่วนเค้กเนี่ยอร่อยทั้งคู่ครับได้มาตรฐานทั้งคู่ใครอยากกินเค้กไปเซเว่นได้แต่ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้สาขาต้นกก เค้กอร่อยนะครับก็ไปลองชิมดูมี Delivery ด้วยนะตอนผมไปสั่งอ่ะโห Delivery เข้าแบบ โห ผิดปกติอ่ะขายดีมาก นะครับอ๋อผมยังไม่ได้กินส้มบนอันนี้เลยเดี๋ยวกินอันนี้แล้วก็จากลา อ๋อ <laughs> ผมว่าถ้าเขาหาส้มรสชาตินี้มาโปะได้นะการจะหาแยมส้มมาเนี่ยก็คงไม่ยากผมว่าน่าจะเป็นส้มแท้โอเคครับแค่นี้เจอกันคลิปต่อไปมี Facebook Instagram TikTok YouTube เป็ดเป็ด ทีวี ครับบ๊ายบาย